ครับผมไอ้ วันนี้ พ่อใหญ่เลี้ยงเรา ให้มาตัดต้นไม้ครับผม ต้นตีนเป็ด ต้นตีนเป็ดนี่เราบอกว่าจักจะเป็นประโยชน์หยังเราท่านให้ทีมงาน ทีมงานอาจารย์กี พี่เพชร มาตัดกันครับผม ต้นตีนเป็ดโอ้ย ผมต้น บักไงเลย ไม้เนื้ออ่อน เห็ดถูกป่ะ เตรียมตัวถอยครับ คิดมานี่ป่ะคิดว่า เริ่มเป่าไปพุ่นเด้ เอาครับพี่น้องเอา คนไทยตัดก็ต้องมาตัดครับผม เพราะว่ามัน งามเข่าครับ งามเข่างานนี้นะครับพี่น้องนี่นี่ กำลังสิเข้าสวนพอดีพอดีเห็นหมูเพิ่นตัดครับผมก็เลยได้มาถาม เอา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  ลุ้นกันครับผมลุ้นกันครับผมตัดต้นไม้ไงครับผมตีนเป็ด
ไปเลย ไปเลยนะ
โอ้ วิ่งใจไวมาก
นะ พี่ว่าเขาไปไทยไกลๆอาเก๋ค่อยๆเล่นสินะโอ้ระทึกเลย
โอ้ ต้นตีนเป็ดครับผมไม้เนื้ออ่อน ผูเร็ว ไม้มูนี่บ่มีแก่นเลยเนาะเพชรเนาะ ไม้พวกนี้ไม่ไม่มีแก่นเนาะ บ่มีแก่นเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดครับผม เรียบร้อยไปด้วยดีครับ โอเคครับผมพี่น้อง มาตรฐานครับ